โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม AFK Journey กันอีกแล้วครับ ในที่สุดวันนี้เนี่ยก็มาถึงเพื่อนๆ เพราะในวันนี้วันที่ 23 พฤษภาคม AFK Journey ได้เปิดซีซั่นใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ กับซีซั่นเสียงสะท้อนแห่งความขัดแย้งครับ ก็มาเริ่มกันเลยครับนี่ปลดล็อกเรียบร้อยนะครับสำหรับเกม AFK Journey นะครับต้องบอกก่อนว่ามันไม่ใช่เกม idle ธรรมดาเพื่อนๆแต่มันคือ OpenWorld RPG นะครับที่มีภาพเป็นเอกลักษณ์สำหรับเพื่อนๆที่ไม่เคยเล่นนะครับต้องบอกว่าเกม AFK Journey เนี่ยเห็นแบบนี้แต่ว่าไฟล์เกมเนี่ยมันไม่ใหญ่นะครับแล้วก็บอกเลยว่าคุณภาพสูงมากๆครับสำหรับใครที่เป็นสายสำรวจโลกนะครับบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยเหมาะมากเพื่อนๆมีอะไรให้สำรวจให้ค้นหาเนี่ยเยอะมากๆนะครับที่สำคัญสายฟรีก็สามารถเล่นได้แบบสบายๆก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปส่องซีซั่นใหม่หน่อยแล้วกันว่าซีซั่นนี้เนี่ยมันมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับแน่นอนว่าการเริ่มต้นของซีซั่นใหม่นะครับมันก็มาพร้อมกับตัวละครใหม่ด้วยเพื่อนๆสำหรับตัวละครที่เข้ามาใหม่เป็นตัวแรกนะครับของซีซั่นนี้ก็คือ Indis ครับก็สำหรับ Indis จะเป็นตัวละคร TS เผ่าไวเดอร์นะครับสายธนูมีการโจมตีแบบกายภาพนะครับที่สำคัญตัวละครตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยว่า skill ของเขาเนี่ยเป็นเอกลักษณ์มากเพื่อนๆเพราะท่าไม้ตายสามารถปิดกั้นการทำงานของ skill ประเภท buff ทุกอย่างของศัตรูที่โดนได้และบอกเลยว่าไอ้การปิดกั้นการทำงานของ buff เนี่ยเป็นอะไรที่ทรงพลังมากนะครับเพราะตัวละครเก่งๆส่วนใหญ่นะครับมันจะได้รับ buff จากพวกพ้องใช่ป่ะแต่เมื่อเราปิดกั้นการทำงานเนี่ยก็จะทำให้เป้าหมายเนี่ยทั้งทำ damage ได้น้อยลงแล้วก็ความอึดเนี่ยแน่นอนก็น้อยลงด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูแอนิเมชันท่าไม้ตายหน่อยครับ นี่ โหยังเท่นะครับต้องบอกว่าซีซั่นใหม่เนี่ยเขาทำดีมากเพื่อนๆเราสามารถกดดูได้หลายอย่างนะไม่ว่าจะเป็นแอนิเมชันนะครับหรือว่า มันจะมีให้เราทดลองตัวละครได้ด้วยครับ นี่ครับ เนี่ยตัวละครตัวนี้มันจะยิงได้ทีละ3เป้าหมายนะครับ ก็สำหรับ Indis นะครับใครที่อยากจะรู้รายละเอียดเพิ่มเติมผมมีทำคลิปแยกไว้แล้วนะเพื่อนๆก็สามารถลองไปดูในช่องผมได้นะครับก็มาเดี๋ยวใช้ท่าไม้ตายกันหน่อย นี่เลยนะครับสำหรับ Indis เนี่ยบอกเลยว่าตัวละครตัวนี้นะครับน่าจะใช้งานได้ทั้ง PVP แล้วก็ PVE เลยนะแต่ถ้าพูดถึงการตีบอสเนี่ยจะติด meta หรือเปล่าตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวอาจจะต้องให้เวลาเขาหน่อยครับก็ถ้าเกิดใครที่ไม่รีบนะครับเป็นสายตามตัว meta ผมแนะนำว่าเพื่อนๆอย่าเพิ่งรีบเปิดตัวละครนะเพื่อนๆควรจะรอก่อนสัก 1-2 สัปดาห์นะครับถึงตอนนั้นค่อยตัดสินใจอีกทีว่าจะเปิดหรือว่าจะข้ามนะครับ ก็อย่าลืมมาลองกันด้วยนะมันได้300เพชรด้วยนะครับและนอกเหนือจาก Indis นะครับมันก็มีอีกหนึ่งตัวละครด้วยเพื่อนๆที่ถูกเพิ่มเข้ามานะครับจะเป็นตัวละครแสงมืดซึ่งตัวละครแสงมืดของเกมเนี่ยมันจะไม่ได้อยู่ในตู้ pick up ทั่วไปนะครับมันจะมาอยู่ในที่สถานีดูดาวเลยเราสามารถมาเลือกเพิ่ม rate pick up สุ่มได้เลยนะครับโดยตัวละครที่มาในรอบนี้จะเป็นน้องคูลูนะครับเป็นตัวละคร TS Hypogean สายธนูเหมือนกันมีการโจมตีแบบกายภาพเช่นเดียวกันนะครับสำหรับคูลูเป็นตัวละครที่เด่นใน AFK Stage หรือว่าโหมดดันด่านนะครับกับอีกหนึ่งคอนเทนต์ก็จะเป็นในส่วนของคอนเทนต์ PVP เพราะกูรูน้องเขาจะสามารถสร้างกำแพงนะครับมาบล็อกทางศัตรูพร้อมกับสร้าง damage ด้วยการใช้ระเบิดอย่างต่อเนื่องนะครับนอกจากนี้ยังมีจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือจะทำให้ศัตรูเนี่ยอยู่ในฝั่งของตัวเองนะคือถ้าศัตรูเข้ามานะครับน้องเขาก็จะมี skill ที่สามารถเหวี่ยงศัตรูเนี่ยกลับเข้าไปได้นะก็สำหรับใครที่อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมอย่างที่บอกไปนะครับลองไปตามดูคลิปที่ผมทำไว้ใน channel ได้นะ ก็เดี๋ยวลองใช้นิดนึงครับมันได้เพชรด้วยนะไม่ใช่อะไรนี่ครับพอโผล่มาปุ๊บน้องกูรูเนี่ยเขาจะสร้างกำแพงนะครับแล้วกำแพงเนี่ยมันจะทำลายได้แค่ช่องกลางเพื่อนๆหมายความว่าศัตรูเนี่ยมันจะโดนบังคับเลยนะว่าจะต้องเดินมาช่องกลางอย่างเดียวนะครับแล้วไม่ใช่อยู่ๆเดินมาได้นะศัตรูต้องเสียเวลาตีก่อนด้วยนะครับแล้วไอ้หินช่องกลางเนี่ยมันจะเกิดใหม่ได้เรื่อยๆด้วยแล้วถ้าเกิดใครที่สังเกตดูนะครับน้องเนี่ยจะมีท่าที่แบบ โยนระเบิดกินศัตรูแล้วก็ไปปล่อยด้านหลังนะอันเนี้ยเห็นปะกินศัตรูเสร็จปุ๊บแล้วก็จะไปปล่อยด้านหลังนะครับ บอกเลยว่ากูรูเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่มี mechanic น่าสนใจมากและถ้าพูดถึงความน่าเปิดนะครับสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่น้องกูรูเนี่ยผมยังไม่ค่อยแนะนำให้เปิดนะเพื่อนๆควรจะต้องไปเปิดตัวละครที่มันจำเป็นต้องใช้งานก่อนนะครับส่วนใครที่เป็นผู้เล่นเก่านะครับมีตัวละครเยอะอยู่แล้วแล้วก็ชอบ mechanic ของน้องเนี่ยจริงๆน้องกูรูเนี่ยสามารถเปิดได้เพื่อนๆแต่ถ้าพูดตรงๆสำหรับสาย PVP นะครับถ้าเพื่อนๆต้องการพัฒนาทีม PVP แล้วยังไม่มีอาร์เทเลียเนี่ยผมแนะนำว่าให้เปิดอาร์เทเลียก่อนจะดีกว่าน้องคูรูนะครับสำหรับกูรูต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยตัวน้องยังใหม่มากนะครับคนลองยังไม่เยอะไม่แน่ในอนาคตเนี่ยมันอาจจะมี combo เจ๋งๆออกมาเพิ่มได้แต่ณปัจจุบันนะครับอาร์เทเลียเนี่ยตอนนี้ยังมีภาษีดีกว่านะ แล้วก็ถัดมาเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปชมหมู่บ้านของ The Wolf หน่อยละกันของซีซั่นใหม่นะครับ นี่เลยหมู่บ้าน The Wolf นะครับ บอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยเขาทำ สวยมากเพื่อนๆพวกสิ่งก่อสร้างนะครับ หมู่บ้านต่างๆเนี่ยแต่ละที่มันจะมีเอกลักษณ์ของมันนะก็สำหรับธีมรอบนี้เนี่ยถ้าใครที่เคยดู Lord of the Ring ผมรู้สึกว่าธีมของซีซั่นนี้เนี่ยมันจะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นเลยนะมีทั้งหมู่บ้านคนแคระนะครับหมู่บ้าน The Wolf หมู่บ้านเอล ที่สำคัญรูปใบเปิดเนี่ยมันมีมังกรด้วยครับ นี่เลยใบเปิดก็จะเป็นประมาณนี้นะ นี่ก็กดรับด้วยหลังจากชมหมู่บ้านคร่าวๆแล้วนะครับต่อมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกิจกรรมที่มีเพิ่มเข้ามาใหม่บ้างดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับกิจกรรมแรกจะเป็นกิจกรรมต้อนรับซีซั่นใหม่นะครับ login bonus เพียงแค่เพื่อนๆ login ให้ครบ7วันนะครับก็จะสามารถรับของรางวัลทั้งหมดตรงนี้ได้เลยนะของรางวัลเนี่ยจะมีเป็นตั๋วดำนะครับที่ไว้ใช้เปิดกาชาตู้พิเศษแบบที่เรา custom ตัวละครที่ต้องการ pick up ได้5ตัวทั้งหมด18ใบนะครับแล้วก็วันที่7วันสุดท้ายเพื่อนๆจะได้กล่องหีบ login มหากาพย์ซึ่งจะเป็นกล่องที่เราสามารถเลือกตัวละคร Tier S นะครับที่ต้องการได้เลย1ตัว line up ที่สามารถเลือกได้เนี่ยก็จะมีเป็นน้องเทซี่นะครับนาราฮอตกินแล้วก็ซอนยาครับบอกเลยว่าทั้ง4ตัวนี้เนี่ยเป็น4ตัวที่เก่งมากนะครับโดยเฉพาะเทซี่ แล้วก็ซอนย่านะ2ตัวนี้เนี่ยซีซั่นที่แล้วใช้เยอะมากๆนะครับส่วนนารากับฮอตกิน2ตัวนี้ถามว่าได้ใช้ไหมก็ต้องบอกว่ามีคอนเทนต์ได้ใช้อยู่บ้างเพราะ mechanic ของทั้ง2ตัวเนี่ยมันก็ไม่ได้ซ้ำกับตัวละครอื่นนะครับที่สำคัญฮอตกินในซีซั่นนี้เนี่ยตัวละครตัวนี้ได้รับการ buff อัปเกรดมาด้วยนะกิจกรรมที่ 2 จะเป็นกิจกรรมระเบิดลื่นเริงนะครับสำหรับกิจกรรมนี้เนี่ยจะเป็นกิจกรรมต้อนรับตัวละครแสงมืดตัวใหม่นะครับซึ่งรอบนี้ก็คือไฮโปเจียนน้องคูลูนะครับเพียงแค่เพื่อนๆทำภารกิจต่างๆตรงนี้ให้ครบนะมันก็จะมีทั้งภารกิจประจำวันกับภารกิจพิเศษที่จะอยู่ถาวรนะครับจะสามารถรับของรางวัลที่อยู่ด้านบนตรงนี้ได้นะซึ่งของรางวัลเนี่ยก็จะมีเป็นลูกแก้วแสงมืดนะครับรวมแล้ว10อันอันนี้เยอะนะ10อันเลยแล้วก็จะมีช้อนทองนะครับที่ไว้ใช้อัปเกรด skill ของตัวละครนะครับอีก15อันด้วยนะถัดมาในส่วนของหลักชัยซีซั่นนี้เนี่ยก็จะมีการอัปเกรดหลักชัยมากขึ้นด้วยเพื่อนๆบอกเลยว่าของรางวัลต่างๆเนี่ยอัปเกรดดีขึ้นกว่าซีซั่นที่แล้วนะและยิ่งในช่วงแรกนะครับเป็นอะไรที่สำคัญมากเพื่อนๆต้องพยายามดันไปให้ได้มากที่สุดนะเพราะมันจะมี artifact ประจำซีซั่นอยู่นะครับซึ่ง artifact พวกนี้เนี่ยสำคัญมากในการเคลียร์คอนเทนต์ต่างๆของซีซั่นนี้นะครับเท่านั้นยังไม่พอครับยังมี Battle Pass นะครับหรือว่าเกมนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่าเส้นทางขุนนางของซีซั่นใหม่นะครับ ก็จะเปิดพร้อมใช้งานแล้วนะใครที่เป็นสาย value เนี่ยก็ไปจัดกันได้นะครับบอกเลยว่าของเนี่ยคุ้มค่ามากๆราคาเนี่ย349 บาทนะครับของที่ได้ความคุ้มค่าอยู่ที่ 4,000% ซึ่งของที่เพื่อนๆจะสามารถรับได้เนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับสามารถดูได้เลยนะส่วนใครที่เป็นสายแฟชั่นเพื่อนๆอาจจะมาซื้อเป็นเวอร์ชันอัปเกรดได้นะครับในราคา729ตรงนี้เนี่ยต้องเพิ่มเงินอีกประมาณเกือบ400นะแต่ว่าสิ่งที่เพื่อนๆจะได้เพิ่มมาเนี่ยจะมีเป็นตั๋วดำ10 ใบนะครับแล้วก็จะมีกรอบพิเศษประจำซีซั่นนะครับอันนี้เนี่ยเป็นของ limited ด้วยแล้วก็สุดท้ายจะเป็นพลอยกุหลาบที่ไว้ใช้สุ่มร้านค้า costume พิเศษได้นะครับซึ่งถ้าเกิดใครที่ไม่ได้เป็นสายแฟชั่นเนี่ยเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องซื้อแพ็คราคาแพงนะซื้อเพียง349ก็พอนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้เข้ามาดูเลยฉากนี้เนี่ยเป็นฉากที่ผมชอบมากเลยนะของเกมนี้ เวลาที่ขึ้นซีซั่นใหม่นะครับมันจะเปิดโถงใหม่ นี่มันจะมีรูปอยู่นะครับประจำซีซั่นนะแล้วพอมาดูหน้านี้เนี่ยผมก็นึกออกแล้วเพื่อนๆสิ่งที่ผมต้องเตือนเพื่อนๆอีกทีนะก็คือซีซั่นใหม่นี้เนี่ย เขามีการเปลี่ยนนะครับ AFK Stage โดยเพื่อนๆเพราะจากเดิมเวลาที่ขึ้นซีซั่นใหม่มันจะค่อยๆปลดล็อกไปเรื่อยๆใช่ป่ะแล้วพอถึงจุดหนึ่งมันจะเข้าสู่ด่าน Unlimited ที่เราสามารถดันไปได้เรื่อยๆสูงเท่าไหร่ก็คือสูงได้ใช่ป่ะแต่ว่าซีซั่นนี้เนี่ยมันเปลี่ยนเพื่อนๆทีมงานเขาจะแบ่งเป็น3ช่วงครับซึ่งแต่ละช่วงจะประกอบไปด้วยด่านธรรมดาแล้วก็ด่านอนันต์นะสำหรับด่านธรรมดาจะมีทั้งหมด900ด่านแล้วก็จะไม่รีเซ็ตในระหว่างช่วงต่างๆนะครับแต่เมื่อเพื่อนๆดันด่านธรรมดาไปถึง max ปุ๊บหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นด่านอนันต์ของแต่ละช่วงนะครับและเมื่อช่วงหนึ่งจบลงด่านอนันต์ของช่วงนั้นก็จะปิดแล้วก็ไม่สามารถท้าทายได้อีกนะสำหรับการที่ทีมงานเขา เปลี่ยนแบบใหม่มาเป็นแบบนี้นะครับผมบอกเลยว่าดีมากๆกับผู้เล่นสายชิลนะเพราะใครที่เป็นสายชิลเพื่อนๆก็ไม่ต้องกลัวตามไม่ทันนะเพราะอย่างที่บอกไปมันจะมีแบ่งเป็น3ช่วงอยู่นะครับมันทำให้เราไม่ต้องฝืนเล่นจนเกินไปนะแต่ถึงอย่างไรช่วงแรกเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องพยายามดันไปให้ได้มากที่สุดอยู่ดีนะถ้าใครที่ไม่อยากตกรถนะครับเพราะบอกเลยว่าทรัพยากรในช่วงแรกเนี่ยสำคัญมากนะครับโดยเฉพาะพวกหีบอุปกรณ์ประจำซีซั่นเพื่อนๆพวกนี้เนี่ยมันจะทำให้ ID ของเราเนี่ยพัฒนาได้เยอะกว่ามากนะครับซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเนื้อหาของซีซั่นใหม่ที่มาในรอบนี้นะครับอ๋อใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมจะเตือนก่อนที่จะปิดคลิปนะนั่นก็คือกิจกรรม Collabo Fairy Tail เพื่อนๆสำหรับ Collabo Fairy Tail นะครับหรือว่า Crossover ตอนนี้เนี่ยเข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับเหลืออีกไม่ถึง1สัปดาห์แล้วถ้านับจากที่ผมอัดคลิปเนี่ยเหลือเพียงแค่5วันกับ13ชั่วโมงเท่านั้นใครที่ยังเคลียร์ไม่เสร็จนะครับเพื่อนๆอย่าลืมมาเคลียร์กิจกรรมตรงนี้ด้วยนะเหรียญตานักเวทที่เพื่อนๆได้มาต้องเอามาซื้อของกันให้หมดนะที่เน้นๆเลยเนี่ยก็จะเป็นกล่องของลูซี่นะครับแล้วก็ตั๋วที่ไว้ใช้เปิดตู้กาชา crossover นะครับและเมื่อพูดถึงกาชา crossover ใครที่ยังเปิดไม่จบในส่วนของลูซี่กับนัตสึเนี่ยอย่าลืมมาเช็คแล้วก็เคลียร์กันให้เรียบร้อยด้วยนะเพราะหลังจากที่ตู้นี้มันออกไปเนี่ยจะไม่สามารถสุ่มหาลูซี่แล้วก็นัตสึได้แล้วนะครับและถ้าเกิดใครที่ไม่ชอบตัวละคร crossover จริงๆผมแนะนำว่าเพื่อนๆควรจะปลดล็อกทิ้งไว้อย่างน้อย1ตัวนะครับเพื่อในอนาคตตัวละครมันต้องใช้เนี่ยเราจะได้มีใช้นะเพราะถ้าไม่อย่างนั้นเพื่อนๆจำเป็นต้องไปเช่าตัวละครจากคนอื่นมาใช้อีกทีนึงนะครับและถ้าถามว่ารอเช่าได้ไหมมันก็ได้แหละแต่ว่าค่าใช้จ่ายที่เพื่อนๆต้องใช้ในการเช่าเนี่ยมันจะเสียเยอะกว่าที่เราปลดไว้เองนะเพราะว่าเช่าแต่ละทีเนี่ยมันจะใช้ได้แค่ประมาณ1เดือนเองมั้งแล้วก็ตัวที่เช่ามาเนี่ยมันจะเป็นตัวพื้นฐานเลยนะครับเหมือนเพื่อนๆเปิดเอง1ตัวเลยอะ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่เล่นทันช่วงนี้เชื่อผมเปิดทิ้งไว้อย่างน้อย1ตัวนะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปแนะนำซีซั่นใหม่ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับในส่วนของคลิปเปิดกาชาตัวละครใหม่ Indris บอกเลยว่าเดี๋ยวมีตามมาแน่นอนนะสำหรับใครที่ชอบเนื้อหาคลิปของช่องผมนะครับอย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆรวมไปถึงถ้าใครที่ไม่อยากพลาดข่าวสารอัปเดตล่าสุดจากทาง Official นะครับเพื่อนๆก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปผมได้เลยนะผมก็มีโพสต์ทิ้งไว้หมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางทาง Facebook หรือว่า YouTube นะครับและในส่วนของผู้เล่นใหม่ที่ผ่านเข้ามาดูแล้วอยากจะลองเล่นเกมนี้นะครับผมก็มีทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ที่ใต้คลิปเช่นเดียวกันนะครับสามารถคลิกเอามาโหลดลองเล่นกันได้เลยนะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと。悩むのはもうやめた。さざ波の音に。